สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ธรรมดา ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ Extra Cab เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซิน ติดแก๊ส lpg เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ cab เปิดได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะขนของได้เยอะค่ะ ประวัติฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของ cab เปิดได้นะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส lpg แล้วนะคะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเองค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ Toyota Hilux Vigo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด Extra Cab เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง ค่ะ หน้าแชมป์แล้วนะคะ ผ่อน ห้าพัน บาทเองค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ